มาครับพี่ๆ แป๊บนึง พอเจอเนี่ย มันก็ฝนตกปล่อยๆนะครับพี่ๆยังไม่อยู่แบบค่อนข้างที่จะแรงเท่าไหร่นะฝนก็ตกมากำลังเรื่อยๆเลย นะครับก็เลยไม่ได้ออกไปทำคลิปกันนะพี่ๆ มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ มา พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆ นี่นะครับพี่ๆมาพูดคุยกันครับ อันนี้มีไฟปะวะ โอเค โอเคพี่ๆมาสวัสดีคนดู100 กว่าท่านด้วยนะครับ นี่นะพี่ๆ มาละ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาผ้าถุง เหรอพี่ผ้าถุงนวมหมอน กับน้ำมนต์ให้น้อง อะไรเนี่ยผ้านุ่มนวมผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยพี่ อยู่บ้านเดียวกัน น้องๆกลุ่มน้ำแดงไหมไม่ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ มาครับพี่ อันนี้ก็อยู่กับน้องนะ เนี่ยก็เนี่ยสาธุเชีย น้องก็ดีใจอยู่นะพี่ๆสบายดีสบายดีครับ ชอบไลฟ์ครับขอบคุณครับ มาครับพี่ๆกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยสบายด้วยนะครับเจ็บคอนิดหน่อยนะพี่ๆมาครับมาตั้งชื่อให้น้องกันนะพี่ๆอาการน้องเป็นยังไงบ้าง อาการเริ่มดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วนะข้อไหน ก็ผมพาน้องไปอาบน้ำมนต์แล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวรอชมคลิปพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมนะครับสบายดีสบายดีครับ สบายดีครับผม สวัสดีคนดู170ท่านด้วยนะครับ ทำไมกระสือตายอันนี้ก็เหมือน เป็น ยังไงอ่ะที่แรกเนี่ยเราไปเนี่ยเราเจอมัน เกิดการต่อสู้กับผีปอบนะพี่ๆนะ สวัสดีน้องเบิร์ด ตอนนี้ผมเล่นใน ไฟนะแล้วก็ด้วยนะครับ น้องออกเป็นผีโพง อย่าพาน้องไป ครับผม พาน้องไปหาพระ หาวิธีแก้ครับครับพี่ก็พาน้องไปอาบน้ำมนต์มาแล้วนะพี่ๆ มา สวัสดีครับสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยนะครับ สาธุเชียวว่า น้องก็ดีใจนะพี่ๆที่ได้มานั่งคุยกับพี่ๆนะ ก็ลอง ตั้งชื่อให้น้องดูนะพี่ๆว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีแหนก็แหนเพียงคนดูเพียงเนเมยแหน แหนก็แหน ก็น้องบอกว่า ให้พี่ FC นะครับตั้งชื่อให้น้องนะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับเผื่อน้องจะถูกใจสักชื่อนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียกชื่อน้องถูกนะครับพี่ๆมีพาน้องไปอาบน้ำมนต์ไปมาแล้วครับพี่ จะลีใจเหี่ยวว่าจะลีใจเดียวนะ ลองคอมเมนต์มากันครับพี่ๆ หาพระมาใส่ให้น้องได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเลี่ยมกำลังหาพระดีๆให้น้องอยู่เหมือนกันนะครับพี่ๆกำลังหาเหรียญคุดให้น้องนะครับ สวัสดีคนดู200กว่าท่านด้วยนะครับ เอาผ้าถุงแม่ข้ามหัวให้น้องโอเคครับพี่ ได้ครับเมื่อมาเปิดแล้วเนี่ยเมื่อมาเก็บภาษาเมื่อเนี่ยเมื่อเหมือนเนยละจี้ละจี้เนี่ยก็เนี่ย น้องบอกได้นะพี่ เอาผ้าถุงโอเคครับพี่คุมหัวให้น้องบ่อยๆอ๋อได้ ใจเฉียบว่า ลูกผีโพงมีจริง เลยนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายนะพี่ น้องต้นข้าว ใจเฉียวว่าต้นข้าว ใจเดียวนะ น้องบอกน้องบีมบอกว่าใจเชียบีม ใจเชีย ใจเลยนะ น้องบอกลองคอมเมนต์กันมาดูนะพี่ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ แต่ก็ระวังนะเพราะน้องก็คือลูกครับผมครับพี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับขอบคุณทุกๆ ทำไมไม่สอนให้น้องพูดภาษาไทยเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนนะครับพี่ๆนะว่านะเหมือนรู้ไส้อังกฤษนะ เนี่ยลองไข่ว่าอ้องมีกินข้าว
ต้องมี
กินข้าว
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 นี่น้องก็พูดได้อยู่นะพี่ๆน้องก็พูดได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตั้งชื่อน้องเลยนะ ครับพี่ น้องเก่ง น้องเบิร์ด หายป่วยยังครับ ผมก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะพี่ๆแล้วก็บางทีก็ตอนนี้ผมเจ็บคอมากๆนะครับเจ็บคอ นะ ต้องคอยกินยาอมนะครับ มาครับพี่ๆมาใครที่กำลังชม200กว่าท่านเนี่ยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะกดไลค์ให้ผมหน่อย ไปบุกบ้านกระสือดูแลสุขภาพกันดีๆนะเด็กๆครับผมครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆให้พี่ทำบุญนะพี่ พาน้องไปหาพระอาบน้ำมนต์ก็ผมพาน้องไปแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวรอชมคลิปพรุ่งนี้นะครับผู้ผมเนี่ยเอาไปขอ น้ำมนต์มาจากวัดแล้วนะบาสนะ ก็มาอาบน้ำมนต์ที่บ้านให้น้องแล้วนะครับ น้องเนี่ยตัวสั่นใหญ่เลยนะพี่ๆเหมือนของคายเลยอะแบบตัวสั่นยังไงผมพูดไม่ถูกนะพี่ๆเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มในพรุ่งนี้นะแล้วผมเนี่ยจะลงให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมตั้งชื่อน้องด้วยนะเบิร์ดให้ชื่อน้อง บอลสี่จะได้อ๋อได้ครับน้องบาสน้องเบิร์ดน้องบอล หรือว่าเฟิร์สดีพี่ๆน้องเฟิร์สเอามาเฟิร์สเลยนะพ่อแน่ เฟิร์สก็คล้ายบาสเบิร์ดเฟิร์สได้อยู่นะพี่ๆ เฟิร์ส น้องของน่าสงสารนะน้องเบิร์ดน้องบาสเป็นคนใจดี ครับพี่ผมจะดูน้องจนกว่าผมจะแบบไม่อยู่บนโลกเลยนะพี่ๆนะจะดูน้องตลอดเลยนะครับจะคอยดูน้องนะพี่นะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะพาน้องไปเที่ยวบ้างนะครับน้องเนี่ยบอกว่าอยากเข้าเมืองใหญ่เลยนะพี่ๆผมว่าจะพาน้องเนี่ยไปเที่ยวบิ๊กซีนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าน้องอยากจะไปหรือเปล่ามันรีภาษาเกี่ยวกับรู้เดิมนะ น้องก็อยากไป พี่ๆนะเดี๋ยวแบบ ถ้าผมว่างเมื่อไหร่แล้ว มีเงินมากๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาน้องลงไปนะพี่ๆนะ ขอไปนอนก่อนครับฝันดีครับพี่ฝันดีครับ มันรีภาษาเลยนะรู้เดิมนะรีภาษาเจียวว่า น้องก็อยากไปนะพี่มารีบผมก็อยากพาน้องไปอยู่นะในเมือง ควรพาน้องไปหาพระนิมนต์ให้ท่าน สวดถอนสิ่งที่ไม่ดีออก ครับครับพี่ได้ครับ ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้องงัวน้องงอ น้องง่วงเหรอพี่ จะไม่ใส่หรอกว่ะ น้องยังไม่ค่อยง่วงนะฉันไม่ทานโลอ่ะเดี๋ยว ถ้าน้องง่วงอ่ะเดี๋ยวผมให้น้องบอกนะเดี๋ยวจะพาน้องไปนอนนะครับ พาน้องไปไหว้พระที่วัดก่อนนะโอเคครับเป็นกำลังใจให้น้องขอน้องสารครับพี่ขอบคุณครับเบอร์คุณดวงเกียรติว่า เบอร์คุณดวงเกียรติ สวัสดีคนดู250ท่านด้วยนะพี่ น้องสบายดีไหมครับสบายดีครับพี่อันนี้ก็เพิ่งจะพาน้องไปตลาดมาแล้วก็รับประทานอาหารกันนะพี่อุ้ยเชียวว่าน้องมีของเหรอน้องมีอ่ะ จะเดินน้องกู้เมีย น้องมีแล้วกู้อะไรมากู้นะ น้องกู้ น้องกินหอยทอดนะพี่เมียเชีย เมียคู่พาดเสือป่ะ เมียแล้วนะ น้องกินหอยทอดนะพี่เมื่อกี้ ไปบ้านกระสืออย่าลืมเอาอุปกรณ์ป้องกันตัวไปด้วยครับผม อย่างน้องขอพรหนัก จากอะไรครับ เอามาหนึ่งหนึ่งน้อง ยังเลยครับพี่ ครับ น้องก็คงจะคิดถึงพ่อนะพี่ไม่พาไปก็ยังไงยังไงอยู่นะเหนือใส่ยืนเนเพอเชีย ใส่ยืนเนเพอแล้วนะ น้องก็คิดถึงพ่อนะพี่ส่วนพ่อก็แบบ ยังไงผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็น่าสงสารน้องอยู่นะพูดถึงว่าสงสารไหมผมก็สงสารนะครับผมก็เลยพา ยังไงอ่ะ ก็เลยเอามาดูแลนะครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยนะครับเบอร์คุณดวงเกียรติว่า สวัสดีครับหรือว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์จีเบอร์จีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องสอนน้องเรื่อยๆนะพี่ น้องเบิร์ดอยู่บ้านอะไรอยู่บ้านบอวีครับ สวัสดีจ้าน้องบาสน้องเบิร์ดและน้องเล็กไม่ใช่น้องเล็กนะครับป้าติดตามดูตลอดนะขอบคุณครับ เบอร์คุณดวงที่ละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องพูดเริ่มเก่งแล้วนะพี่ เนื้อมูอะว่าเนื้อมูหรือว่าอะไร
เชีย
น้องก็ไม่รู้นะพี่ว่าแม่ไปไหนเนี่ยซีใหญ่นะ น้องก็ไม่รู้นะพี่ๆว่าแม่ไปไหนอยากถามอะไรถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถามน้องให้นะ สวัสดีค่ะน้องเบิร์ดบ้านเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ สวัสดีหนุ่มๆจ้าพาน้องไปไหว้พระบ่อยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ บอกน้องสู้ๆจ้า รักๆจ้าครับ มีอะไรถามกันมาได้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะตอบให้นะไหนที่ผมตอบได้นะครับ ยินดีตอบให้นะครับ พาน้องไปรดน้ำมนต์ยังครับรอชมคลิปพรุ่งนี้ครับพี่ จะพาน้องไปหาพ่อด้วยนะเพราะว่าครับ พี่น่ารัก มากเลยคิดว่า อะไรนะพี่พี่น่า สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องชื่อน้องจิมมี่ใช่ไหมครับ ชื่อน้อง ผมว่าน่าจะชื่อน้องเฟิร์สน่าจะเหมาะกว่านะพี่บาสเบิร์ดเฟิร์สนะครับ เหนื่อยใจเชียวก็เฟิร์ส ใจเชียว
จ้า
ใจเลยนะ น้องบอกน้องก็ชอบนะครับเฟิร์ส โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะขอเรียกน้องว่าน้องเฟิร์สนะครับ พี่ๆ FC ว่าไงครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ต่อให้น้องจะเป็นแบบพ่อแต่ผมก็เลี้ยงนะพี่ๆผมก็ดูแลน้องอย่างดีนะไม่เคยแบบทำหน้าที่ตัวเองบกพร่องแน่นอนนะครับ แบบจัดที่นอนอาหารการกินให้น้องครบทุกมื้อนะครับพี่ๆนะ น้องอยากกินขนมอะไรผมก็ให้เงินตลอดนะผมใช้จ่ายให้น้องตลอดนะครับ ตอนเช้าน้องกิน อะไรเหรอพี่ สวัสดีครับสวัสดีคุณดูทุกท่านนะครับ ลูกหวีผมมีคลิปหลายคลิปไม่ค่อยเห็นแม่เขาเลย แม่ไม่อยู่นะพี่ๆน้องก็ไม่เคยเจอแม่ตั้งแต่เด็กหรือว่าน้องอาจจะลืมแม่ไปแล้วก็ได้นะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับพอมากๆครับผมครับ เองเอาปังนี่มาเลยล่ะ อธิบายเกี่ยวกับ เดืออยู่เนี่ยก็แต่คนเนี่ยเพื่อมาโปรกู อธิบายให้น้องเข้าใจเกี่ยวกับพ่อของเขาด้วย อ๋อน้องก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะว่าพ่อแกเป็นอะไรอะไรยังไงนะเพราะว่าแกก็อยู่กับพ่อแกเนี่ยจนแกโตขนาดนี้ได้เลยนะพี่ๆพ่อแกก็น่าจะรักลูกแกมากด้วยนะแต่ว่าผมไป <coughs> ผมไปหาพ่อแกเนี่ยพ่อแกก็ถาม ทุกสุขดิบรู้แกนะว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆนะคนในใจอุ้มมูนะดีลูก ว่าเป็นยังไงบ้างอยู่นู่นน่ะสบายดีไหมอะไรถามประจำนะพี่ๆไปเนี่ยแล้วแกบางทีแกก็คุยกับพ่อเนี่ย นานนะแต่บางช็อตเนี่ยผมอาจจะยังไงอ่ะไม่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ดูก็ได้นะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่ๆนะคนดู200กว่าท่านเนี่ยกดแชร์ผมหน่อยนะกดไลค์ผมหน่อยนะครับ พาน้องไปอาบน้ำมนต์รอชมคลิปพรุ่งนี้เช้าครับพี่ๆขอจีบน้องได้ปะใจเย็นครับพี่ น้องอายุเท่าไหร่ผมอายุ18แล้วนะ ผมอายุ18กับพี่จะ 19แล้วครับ
โกวาโทมาใหม่ดิ
พาน้องไปหาหมอปลาให้หมอพี่น้องด้วย
ตามดับ
ครับผม มาพี่
วามาดิตามดับ
น้องมอนกับ น้องเฟิร์สเห็นกันยังคะยังเลยนะครับเนี่ยนะแดจะว่าเนปืเนเวรุ่นเนเดอร์ใส่วะ เดอภาษาแด
วางดิตามดับ
น้องยังไม่เจอพี่เลยนะพี่ เนี่ยนะถ้าผู้เวโอเซลเกอร์เมเชีย น้องบอกน้องมีพี่น้องทั้งหมด3คนเลยนะครับพี่ อยากให้น้อง ไปหาน้องจินดาค่ะ ครับน้องบอกว่ามีพี่น้องแล้วหายไปไหน ก็อยู่กับพี่จินดาคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับผมคนหนึ่งแล้วก็
ครับ
เนี่ยถ้าน้องแกนะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหนนะพี่ไม่รู้ว่าอยู่กับ เพื่อนแดงหรือเปล่าเหมือนจะเคยเจอคลิปเพื่อนเล็กนะพี่ ใช่ครับ สวัสดีน้องเบิร์ดอยากพูดพาน้องไป รอชมคลิปพรุ่งนี้นะพี่ๆนะมีคลิปให้ลงนะครับฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากรอชมคลิปผมพรุ่งนี้ด้วยนะครับเป็นคลิปที่พาน้องไปทำบุญแล้วก็อาบน้ำมนต์นะพี่ๆนะ ก็ ไม่อยากสปอยเยอะนะพี่น้องเนี่ย รอชมคลิปพรุ่งนี้ดีกว่า น้องแบบดิ้นแบบน่าสงสารเลยผมบอกเลยพี่ๆผมต้องช่วยจับอย่างมากเลยอ่ะ กลัวสิ่งที่ไม่ดีจะ รับพ่อ อ๋อครับครับ ชื่อน้องอะไรเนี่ยพี่ มาพี่ๆมา อย่าพาน้องไปหาพ่ออีกเลยบางทีน้องแกก็คิดถึงพ่อนะพี่ๆเราก็ไม่อยากจะพากพ่อพากลูกนะครับเราก็อยากจะ ให้แกเนี่ยไปหาพ่อบ้างนะครับพี่ๆเนื้อสายยืนเนื้อเพื่อเราไม่อยากว่าอายุสายยืนเชีย น้องบอกน้องก็คิดถึงพ่อนะแต่กลัวพ่อนะครับรอชมคลิปพรุ่งนี้ครับผมครับพี่ผมครับรอชมนะครับพี่นะรอชมคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <coughs> นะ น้องเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะ ชื่อน้องนิว นิวนะเนี่ยใจเชียเนี่ยนิวและเฟิร์สและเนี่ยใจนะ เฟิร์สใจเชีย น้องบอกน้องชอบเนาะชื่อเฟิร์สนะ พี่ว่าไงเบิร์ดบาสเฟิร์สเหมาะไหม เหมาะอยู่นะผมว่า ก็เหมาะอยู่นะครับพี่ พาน้องไปอาบน้ำมนต์9 วัดจ้ะ อันนี้เพิ่งจะได้วัดเดียวเองพี่เดี๋ยวผมจะมีเวลาว่างแล้วแบบมีงบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปให้ครบนะครับ ถ้าพาน้องไปหาพ่อก็เอาของติดตัวโอเคครับพี่ได้ครับเหมาะโอเคพี่เหมาะใช่ไหม น้องเฟิร์สนะพี่ ให้น้องดื่มน้ำมนต์ทุกวันครับโอเคครับพี่เนื้อพระโอษฐ์ช่วยสังเคราะห์กูกูเนยโอเคเดี๋ยวว่า
เจ็ด
เก๋แล้วแหน น้องบอกได้นะพี่เดี๋ยวน้องเนี่ยจะกินนะครับ อ๋อครับครับ เหมาะจ้าครับ โยนเนี่ยจะไม่ใช่ยาวแหน จะไม่ใช่ยาวเนี่ย พี่ครับอ๋อน้องเนี่ยเริ่มง่วงนอนแล้วนะยังไงผมขออนุญาตพาน้องไปนอนก่อนได้ไหมครับพี่ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปกันพรุ่งนี้ซะดีกว่านะพี่ๆนะก็เราเนี่ยยังมีเวลาพูดคุยกันถึง20นาทีนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาคอยพูดคุยกับพี่ๆ FC นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับต้องขอตัวเนี่ยพาน้องเนี่ยไปเข้านอนก่อนนะครับนี้ก็น้องก็น่าจะง่วงนอนเต็มที่แล้วด้วยนะครับพี่ๆนะก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับถ้าผมพูด แบบไม่ให้พี่ๆ FC ไม่พอใจหรือว่าพูดแรงไปเนี่ยพวกผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆบางคำเนี่ยผมก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับพี่ๆนะ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพาน้องไปเข้านอนก่อนนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อคุณดวงจิว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับพี่ๆยังไงผมขออนุญาตพาน้องไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆรัก FC ทุกๆท่านนะครับ ไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ๆ